ว่าไงปุ๊กลุก วันนี้ได้อะไร
นี่เฮากับส้มแข้ว หาแนวส้มๆ มาแก้แข้วๆ
เหนียวส้ม
แก้แข้ว พี่
ป๊าด มา อื้อหือ โอ้โห อื้อหือ
ยังไม่ค่อยโต
ลูกมันยังไม่ค่อยโต แต่ว่าเราส้มเคี่ยว
ส้มเคี่ยว
นี่ อุ้ย
อันนี้กำลังใหญ่
ถึงไหมล่ะ ฮะ กำลังใหญ่ เป็นไง ฮึบ <laughs> ได้แล้ว ครกอะไรเตรียมพร้อม เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปล้างก่อน
เฮ้ย มันอยู่ในธรรมชาติ มันไม่สกปรก
เดี๋ยวนี้เราเอาไปล้างนิดนึง
เออ มันสะอาดอยู่
ได้มาแล้ว
มา
ฮึบ
นี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปโลด
มา ฮึบ
อันนี้เขาเรียกว่าตำลืมผัว
เฮ้ย ต้องจำสิ
อ่ะ ก็มันแซ่บจนลืมผัว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวลองชิม ผงนัว
ผงนัว แค่ผงนัวกับน้ำปลาร้า
ใช่
ก็แซ่บ
ก็แซ่บแล้วมา ใส่หลายแซ่บหลาย โคเล โคเล แซ่บจนลืมผัว ชิมชิม แซ่บอีหลี ชิมชิม ลืมผัวเลยไหม
โอ้ย มา โอ้ย แซ่บ